สวัสดีค่ะ ลูกดวงมหาเศรษฐีทุกๆคน หยุดรับฟังคำทำนายนี้ก่อนนะคะ มาดูกันว่าใน 7 วันนี้เรื่องดีๆ ความโชคดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ เราจะสุ่มไพ่ไปด้วยกันนะคะคำทำนายนี้เป็นของคุณค่ะ เรามารับสิ่งดีๆไปด้วยกันค่ะไพ่ใบที่1นะคะ บอกเลยนะคะไพ่ใบนี้คือความโชคดีคือสิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนขยันสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะคะ คุณคิดอะไรหวังอะไรใน 7 วันนี้คุณได้ทุกอย่างเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีครูบาอาจารย์นะคะ คอยช่วยเหลือดูแลนะคะ บางทีนะคะ ท่านก็จะมาสื่อในเซนส์หรือสัมผัสที่6ของคุณ หรือว่าอยู่ดีๆ คุณก็เหมือนมีคนมาพูดคุยกับคุณในหัวของคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ คือการเชื่อมโยงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และท่านบอกว่าช่วงนี้นะคะ หาเวลาอยู่กับตัวเองมากๆ และหมั่นสวดมนต์ไหว้พระอะไรที่คิดใน 7 วันนี้ได้ทุกอย่างเลย ขอให้คุณมีสติและสงบจิตสงบใจเพื่อรอความโชคดีสิ่งดีๆที่กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ อ่ะต่อไปค่ะไพ่ต่อไปเลยค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีชีวิตที่ราบรื่น มีความสุขสุขสบายนะคะ บางคนอาจจะในช่วงนี้นะคะ จะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความเมตตาให้ความสนับสนุน ให้ความเกื้อกูล บางคนก็อาจจะได้ชิลๆทำจิตใจให้สบายๆ หลายๆ คนก็อาจจะแบบว่า อยากอยู่บ้านพูดง่ายๆเลยเนาะมีความสุขกับการที่อยู่บ้านนะคะ เลิกงานมากลับมาอยู่บ้านดื่มด่ำแบบจะกินจะดื่มอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้จิตใจของคุณนะไม่ค่อยอยากออกไปไหนอยากอยู่แต่บ้านอยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ความโชคดีของคุณนะตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าช่วงนี้การกินการอยู่อุดมสมบูรณ์ และตัวคุณเองนะคะ ก็ หันมาตั้งเป้าหมายเพื่อครอบครัวทำเพื่อครอบครัวมากขึ้น และชอบอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ มันทำให้คุณได้มองเห็นโอกาสดีๆมองเห็นสิ่งดีๆ มองเห็นอะไรหลายๆ อย่างในช่วงนี้ทำให้คุณสบายใจรู้สึกสงบจิตสงบใจ มันก็เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่คุณได้เริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ และไพ่สรุปค่ะมาดูกันนะคะไพ่สรุปค่ะช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงขอให้คุณใช้ชีวิตแบบเหมือนวงล้อก็คือใช้ชีวิตไปวันต่อวันนะคะ จงมีความสุขและแก้ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันต่อวันความโชคดีจะเกิดขึ้นกับคุณตลอดนะคะ แต่ให้คุณมองหาให้เจอนะคะ บางทีคุณอาจจะเจอความโชคดี แต่คุณก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นความโชคดี เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามองอนาคตไกลเกินไป หรือชอบมีความกังวลเกี่ยวข้องในใจนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าทำตัวเองให้สบายๆนะ ความโชคดีมันอยู่รอบตัวคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรช่วงนี้ติดต่อเจรจาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ใจของคุณนะคะ มีความฝันมีเป้าหมายไปถึงอนาคต คุณก็มองให้มันเป็นเรื่องที่ดีเข้าไว้ค่ะ ความโชคดีใน 7 วันนี้บอกเลย มันเข้ามาในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ